ไปลงไปอยู่บนตีน เอาอยู่ครับ กัดตึกๆนึกว่าไม่อยู่ โดนแล้วหนึ่งคลิป ไม้แรกเอง ที่ลงมันลำบากนะครับมันค่อนข้างชันนิดนึง แวบโหอ้วนครับเลยครับ ใบหลิวนะครับ โอ้ย โอ้ยเต็มเลยเลือดออก น่าจะกินเข้าไปมิดเลยครับแล้วก็คายออกมา เพราะเลือดมันไหลเลยครับ เป็นใบหลิวสีเงินนะครับ หลิวสีเงินนะครับก็ ตีเหยื่อผิวน้ำเนี่ย วันนี้ทั้งวันไม่กัดเลยครับก็เลยหยิบเอาใบหลิวมาตีนะครับมีที่โล่ง เนี่ยครับกัดเข้าไปเต็มๆเลย สภาพหมายก็เป็น คลองส่งน้ำนะครับแต่ว่ามันรกนิดนึงครับ นะครับข้างทาง ตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งเข้าไปนะครับแล้วมีที่โล่งให้ตี ก็เลยลองตีดูครับไม้เดียวเอง โอเค <laughs> หลิวจัดเต็มนะครับสีเงินครับผมสุดยอดมากครับ วิธีลากก็ ตีไปแล้วก็ปล่อยจมนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆลากมาเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกมากนะครับ โอเคครับ สุดยอดครับ